พันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ประวัติส่วนตัว คุณครูมาโนช ผุยมุนตรี ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2503 บิดา คุณพ่อน้อยผุยมูลตรี มารดา คุณแม่เบยผุยมูลตรี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 38/1 บ้านจระเข้ หมู่ที่ 1 ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น คู่สมรส คุณครูจารุวรรณ ผุยมูลตรี รับราชการในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้ประชานุเคราะห์ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนชุมชนโพนสว่างดอนโมง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนหนองเรือวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศ.สูง ที่วิทยาลัยครูเลย ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ระดับปริญญาตรี วุฒิศึกษาศาสตรบัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านหนองคู ตำบลหนองคู อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ ในตำแหน่งครู2ระดับ2 จากนั้นได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านดอนหันสะบัว ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น และได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านหนองหอย ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านหนองหอยเทพเทวัน ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 และสุดท้ายได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 5 ที่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม 38 ปี 4 เดือน 27 วัน ตลอดระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนปรากฏผลงานดังที่ประจักษ์ตราบจนปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา เมื่อปีพุทธศักราช 2557 ประวัติส่วนตัว คุณครูจารุวรรณผุยมูลตรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 30 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2503 บิดา คุณพ่อสุทินแมนเมือง อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้ มารดา คุณแม่เขียมแมนเมือง ปัจจุบันอายุ 90 ปี ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 38/1 บ้านจระเข้ หมู่ที่ 1 ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น คู่สมรส คุณครูมาโนชผุยมูลตรี รับราชการในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน มีบุตรธิดา2คนดังนี้ 1. นางสาวณัฐริกาผุยมูลตรี อาชีพพยาบาลวิชาชีพ อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา สมรสกับนายหริต อิ่มสมบัติ วิศวกรสาขาการต่อเรือและการไฟฟ้า มีบุตรด้วยกัน3คน นายวัฒนพงษ์ผุยมูลตรี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่เมืองพัทยา สมรสกับนางสาวปุญญพัฒน์ บุญสิริพัฒนกุล อาชีพพยาบาลวิชาชีพ ทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาจังหวัดชลบุรี มีบุตรด้วยกัน1คน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้ประชานุเคราะห์ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนชุมชนโพนสว่างดอนโมง ระดับมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ ระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศ.สูง ที่วิทยาลัยครูเลย ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ระดับปริญญาตรี วุฒิศึกษาศาสตร์บัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองแวงภูเขา ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ในตำแหน่งครูสองระดับสอง จากนั้นย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามที่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้ ชื่อในสมัยนั้น ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม 38 ปี 4 เดือน 27 วัน ตลอดระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนปรากฏผลงานดังที่ประจักษ์ตราบจนปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา เมื่อปีพุทธศักราช 2557 ประวัติส่วนตัว คุณครูพัชราฤทธิ์มนตรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 48/2 หมู่ 12 บ้านหัวนา ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น บิดา นายแก้วศรีมุงคุณ มารดา นางหนูทองศรีมุงคุณ คู่สมรส นายมนตรีฤทธิ์มนตรี อาชีพทนายความ มีบุตรธิดาร่วมกัน2คนดังนี้ 1. นายวาสิทธิ์ฤทธิ์มนตรี พนักงานบริษัทอดัมอินเตอร์เนชั่นแนล ที่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น 2. นางกนกกรบลูบลอง แต่งงานอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเมืองมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพดุงนารีมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม จบปกศ.สูง ที่วิทยาลัยครูมหาสารคาม จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านนาฝาย อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ในตำแหน่งครูสองระดับสอง จากนั้นได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านหัวนาจระเข้หนองแปน ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น รวมอายุราชการ 39 ปี 8 เดือน 25 วัน ตลอดระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จนปรากฏผลงานดังที่ประจักษ์ตราบจนปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา เมื่อปีพุทธศักราช 2557
ภูมิใจที่สุดที่ได้แต่งชุดสีกากีเป็นบุญวาสนาเกิดมาชาตินี้ได้ทำหน้าที่รับราชการ แทนคุณแผ่นดินนับเป็นเวลาอันเนิ่นนานได้ทำหน้าที่อยู่ร่วมชาวบ้านให้กับทางการมาหลายขวบปี ดีใจที่สุดชุดมีสง่ามีราศี ขอเป็นข้าใต้ฝ่าธุลีได้สร้างความดีแล้วขอคืนถิ่น สีกากีความหมายมีเป็นสีของดิน ได้เวลาภาระเสร็จสิ้นจะกลับสู่ดินถิ่นสามัญชน คุณค่าคนก็คือผลงาน ไปเป็นไทยบ้านราชการจะต้องอำลา คุณงามความดีฝากไว้ให้คนบูชา สิ้นสุดทางเดินแล้วนะโบกมือลาน้ำตาโรยลิน ค่าของแผ่นดินจะขอคืนถิ่นสามัญชนอยู่อย่างพอเพียงไม่มียากจนหนีความสับสนเป็นคนธรรมดา จากราชการกลับสู่งานไร่งานนาขออธิษฐานจิตตั้งใจไว้ว่าชาตินี้เกิดมา เป็นข้าของแผ่นดิน คุณค่าคนก็คือผลงาน ไปเป็นไทยบ้านราชการจะต้องอำลา คุณงามความดีฝากไว้ให้คนบูชา สิ้นสุดทางเดินแล้วนะโบกมือลาน้ำตาโรยดิน ค่าของแผ่นดินจะขอคืนถิ่นสามัญชนอยู่อย่างพอเพียงไม่มียากจนนี่ความสับสนเป็นคนธรรมดา จากราชการกลับสู่งานไร่งานนาขออธิษฐานจิตตั้งใจไว้ว่าชาตินี้เกิดมา เป็นข้าของแผ่นดิน